รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนรายการโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สินเชื่อ GSB บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งค่ะเขาไม่มีไฟฟ้าใช้มากว่า 50 ปีค่ะ วันนี้มีไฟฟ้าใช้แล้วนะคะด้วยความร่วมมือของหลายๆหน่วยงานค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะได้เปิดจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ราษฎรบ้านแผ่นดินเสมออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะตามโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้ครัวเรือนราษฎรรายใหม่ระยะที่ 2 ชาวบ้านกว่า 160 ครัวเรือนที่บ้านแผ่นดินเสมอจังหวัดกระบี่และน้องๆนักเรียนได้มีกระแสไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีไฟฟ้าใช้มากว่า 50 ปีเพราะหมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ประสานงานกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาอย่างบ้านแผ่นดินเสมอ
ขาดทางไฟมานานแท่นาน เป็นเวลาเกือบ50 ปีเลยครับ
แต่ก่อนก็ใช้ตะเกียงหุงข้าวก็หมายฟืนกระต้านพอนานมา ก็ได้มีโซลาร์เซลล์
เมื่อก่อนพื้นที่แห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าในการพัฒนาต่างๆก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ
ในห้องคอมพิวเตอร์เมื่อก่อน เราใช้เป็นโซลาร์เซลล์ก็ทำให้บางครั้งถ้าวันไหนที่ฝนตกก็คือนักเรียนไม่สามารถที่จะเรียนคอมพิวเตอร์ได้
คุณสำริดโชติบันรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดจ่ายกระแสไฟฟ้าให้แก่ราษฎรบ้านแผ่นดินเสมอจังหวัดกระบี่ตามโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้ครัวเรือนราษฎรรายใหม่ระยะที่ 2 ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอตำบลคลองท่อมเหนืออำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรมุ่งมั่นที่จะเสริมสร้างระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้ได้มาตรฐานมีความมั่นคงมีประสิทธิภาพในการจ่ายไฟ เร่งรัดขยายเขตระบบไฟฟ้าให้ครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตามนโยบายของรัฐบาลให้มีกระแสไฟฟ้าใช้อย่างมีคุณภาพประหยัดปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน
พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับเราเพิ่งได้รับอนุญาต จากกรมอุทยานนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางอุทยานครับที่ให้เราได้ ปักเสาพาดสายเพื่อให้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้ความสุขกับประชาชนครับการไฟฟ้าได้จัดงบประมาณเข้ามางบประมาณที่ใช้ตรงนี้ก็ประมาณ17ล้านบาทครับระยะทางในการขยายเขตออกมาเนี่ยก็ประมาณ15กิโลเมตรนะครับแรงต่ำก็ประมาณ10กิโลในอนาคตหากได้รับอนุญาตเพิ่มเติมเราก็จะขยายเขตเพิ่มเติมให้ทั่วถึงทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนครับน้องๆที่โรงเรียนบ้านตชด.นะครับน้องๆก็จะได้อินเทอร์เน็ตเขาจะได้มีความรู้กว้างขวางขึ้น เหมือนกับคนที่อยู่ในเมืองนะครับ เราก็พยายามที่จะให้คนที่อยู่นอกเมืองหรืออยู่ชนบทให้ใช้กระแสไฟฟ้าเท่าเทียมกับผู้ที่อยู่ในเมืองครับ
มีประชาชนได้รับตรงนี้กี่ครัวเรือนยังไง
ครัวเรือนที่ตอนนี้ที่ใช้ไปแล้วเนี่ยก็ประมาณ160ครัวเรือนครับ ส่วนที่ขาดเหลือก็คือรอบนอกที่อยู่ไกลๆออกไปจากถนนครับซึ่งต้องรออนุญาตจากกรมอุทยานอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายเราต้องการเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตกับชาวบ้านกับประชาชน
กระแสไฟฟ้านะคะจะช่วยสร้างโอกาสทางการศึกษาสร้างความสุขแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านด้วย
ตอนนี้ได้มีกล้วยใจ ก็รู้สึกดีใจมากครับ
สะดวกโมงข้าวตู้เย็นเด็กนักเรียนที่ว่า จ่ายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไร มันก็สามารถที่ว่า จะได้มากับ
ไฟฟ้าเข้ามานักเรียนสามารถที่จะเรียนคอมพิวเตอร์ได้ทุกห้องแล้วก็ทุกวัน
ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ห้องเด็กเล็กและก็ในห้องเรียนได้พร้อมๆกันนะครับ
ขอขอบคุณพี่ๆการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่มาติดตั้งไฟฟ้าให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแผ่นดินเสมอครับ ขอบคุณค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ด้วยข้อจำกัดทางกฎหมายนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะพยายามประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถปักเสาลากสายนำกระแสไฟฟ้าไปสร้างความสุขพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้านในชุมชนนั้นๆค่ะ พาไปดูเรื่องของธุรกิจพลังงานสถานีบริการน้ำมันกันบ้างค่ะ PTG ค่ะเขาวางรถแมพ PTG Business Outlook Drive for Tomorrow เพื่อยกระดับสถานีบริการน้ำมัน PT และยกระดับการบริการผ่าน PT Service Master ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะคะ ในปี 65 ที่ผ่านมาค่ะยอดขายน้ำมันของ PT สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะจำนวน 1,316 ล้านลิตรค่ะ และ PT วางแผนอนาคต 5 ปีนะคะ ขยายธุรกิจ Non-Oil ให้มากขึ้น เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติค่ะ คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน แถลง PTG Business Outlook Drive for Tomorrow เพื่อสื่อสารถึงการยกระดับสถานีบริการ PT ยกระดับบริการ PT Service Master ให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้อยู่ดีมีสุข คุณพิทักษ์คะ PTG Business Vision 8 เสาหลักเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในอดีตนะครับเรามีธุรกิจ Oil and Gas นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีอีก 7 กลุ่มธุรกิจที่เพิ่มเข้ามานะครับเพื่อเติมเต็มระบบนิเวศวิทยาของตัว PTG ซึ่งไอ้7ธุรกิจที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับได้แก่ 1 ธุรกิจของ Food and Beverage
อาหาร
2 เป็นธุรกิจ Maintenance ตัว Autobacs
ค่ะ
นะครับ 3 ตัว Wealth and Wellness ตัวที่ 4 เป็นเรื่องของ Retail ตัวที่ 5 ก็ Supply Chain เป็น Mobility นะครับตัวที่ 6 Platform เกี่ยวกับตัว Finance and Lifestyle และตัวสุดท้ายเป็นเรื่องของ Green Energy แต่จากนี้ไปแผน 5 ปีเราจะเพิ่มสัดส่วนเพิ่มบทบาทของตัวธุรกิจอีก 7 ธุรกิจหลัก ในปีนี้มีการลงทุนเราจะลดการลงทุนจากตัว Oil and Gas ลดลงนะครับธุรกิจของตัว Non Oil และตัวธุรกิจใหม่ๆเพิ่มขึ้น แผน 5 ปีนี้นะครับเราตั้งส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ไม่น้อยกว่า 25% ใช่ครับเรื่องบัตรสมาชิกไม่น้อยกว่า
25%
30 ล้านสมาชิก และที่สำคัญนะครับในเรื่องของตัวธุรกิจกาแฟพันธุ์ไทย เราจะมีสาขามากกว่า 5,000 สาขาครับ
เราจะเห็นว่า PTG เนี่ยจะไม่ใช่แค่สถานีบริการน้ำมัน ไม่ใช่แค่ LPG และแต่จะมีธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น ฐานสมาชิกบัตร 20 ล้านใบตอนนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทในการขยายฐานลูกค้ายังไงคะ
ที่ผ่านมาเรามีการวิเคราะห์นำข้อมูลที่ได้มาเนี่ยวิเคราะห์ว่ามีการใช้บริการความถี่จำนวนเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ เราพยายามที่จะทำความรู้จักรู้ใจใกล้ชิดลูกค้าให้มากขึ้นครับ
ในแง่ของแผนการลงทุนของปีนี้ล่ะคะปี 66 คุณรังสรรค์คะเป็นอย่างไรบ้าง
ปี 66 และต่อไปเนี่ยเราจะเน้นน้ำหนักการลงทุนเนี่ยมาทางด้านของ non oil ธุรกิจ non oil มากขึ้น
ค่ะ
นะครับในส่วนของปี 66 เนี่ยวางงบลงทุนเนี่ยในส่วนของตัว non oil อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 ในส่วนของธุรกิจใหม่ๆ อีกประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ลดน้ำหนักของ oil ลงเหลือแค่ประมาณสัก 20% เท่านั้นเองนะครับสองตัวนี้ก็ยัง 80% ที่จะให้น้ำหนักลงทุนก็จะเป็นทางด้านของธุรกิจ LPG ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่กำลังเตรียม filing เพื่อเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ตามมาด้วยกาแฟพันธุ์ไทย
ค่ะ
ปีนี้เราตั้งเป้าขยายพันธุ์ไทย 1,000 สาขา ซึ่งทุกคนถามว่า เฮ้ย
ทำไหวเหรอ
ใช่ครับ ปี 66 เนี่ยเราเริ่ม ที่จะสรรหาผู้ร่วมลงทุนเข้ามาลงทุนทางด้านของธุรกิจกาแฟ
แบบนี้ใครที่สนใจธุรกิจกาแฟพันธุ์ไทยเนี่ยสามารถเข้ามาคุยเป็นแฟรนไชส์ได้เลย
ได้เลยครับยินดีครับ
ในแง่ธุรกิจที่เสริมเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานสะอาดเนี่ยทาง PT ดูยังไงบ้างคะ
ก็อยู่ในแผนของธุรกิจใหม่ๆของ PTG เองเพิ่มขยายการติดตั้ง solar roof บนหลังคาสถานีบริการของเราให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นณปัจจุบันเราใช้ solar roof ที่ครอบคลุมสถานีอยู่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณสัก 1.8 เมกะวัตต์คงจะเพิ่มขึ้นให้ได้ประมาณสัก 6 เมกะวัตต์ก่อนภายในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็จะขยายต่อไปให้ได้ประมาณ
ค่ะ
900 สาขาครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นโครงการใหญ่ลงทุนอยู่ที่ประมาณ 900 ถึง 1,000 ล้านเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่เรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะเพื่อไปเป็นผลิตไฟฟ้า ซึ่ง
Waste to Energy
ใช่ครับเนี้ยเราจะผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 4.5 เมกะวัตต์ขายไฟให้กับกฟผ.ได้คัดแยกขยะเพื่อผลิต RDF เพื่อป้อนเป็นเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่ PTG ให้ความสนใจเพราะมันเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมและขณะเดียวกันก็ได้คาร์บอนเครดิตกลับมาด้วยครับตรงจุด
ค่ะ คุณพิทักษ์คะทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันไม่ว่าจะเป็นแผนระยะสั้น1ปีนี้หรือแผนระยะยาว5ปีเนี่ย PT มีเป้าหมายยังไงคะ
การมีธุรกิจ อีก 7 เสาหลักเนี่ยเพื่อเติมเต็มให้ระบบนิเวศวิทยาของ PT เนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้น เพื่อทำให้ลูกค้าของเรานะครับได้มีเรียกว่ามีสิทธิประโยชน์ มีสิ่งที่พูดง่ายว่าคุ้มค่านะครับ สุดท้ายสิ่งที่ PT ต้องการนะครับ เราคาดหวังเราอยากจะเห็นคนไทยได้มีชีวิตที่อยู่ดีมีสุขครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ได้รู้จัก PTG เพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ พักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามารู้จักกับค่า FT กันค่ะ สนับสนุนรายการโดย
Super Power จาก PTT Station
บริษัท UAC Global จำกัดมหาชนก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน
ทุกเดือนที่เราจ่ายค่าไฟดูบิลแล้วสงสัยค่ะว่าค่า FT มันคืออะไร มีค่าไฟแล้วก็ยังมีค่า FT อีก มันซ้ำซ้อนกันหรือเปล่าคะพี่กุ้ง
งั้นวันดีเธอเอาบิลค่าไฟมาบอกพี่ซิว่ามันมีอะไรในนั้นบ้างอะ
ก็จะมีค่าพลังงานไฟฟ้า ค่าบริการ ค่า FT แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
งั้นเราดูทีละตัวกันเลยนะตัวแรกคือค่าพลังงานไฟฟ้าตัวนี้เป็นค่าไฟฐานซึ่งจะมีอัตราคงที่มันเป็นค่าไฟที่สะท้อนต้นทุนของรายจ่ายของ3การไฟฟ้าในส่วนของต้นทุนทางการเงินที่ใช้ในการก่อสร้างระบบผลิตนะคะระบบส่งระบบจำหน่ายในอนาคตนี่คือค่าไฟฐานส่วนค่า
ค่ะ
FT ที่ถามมาเนี่ยมันจะผันแปรไปตามปัจจัยต่างๆที่นำมาคำนวณพอคำนวณค่า FT บวกกับค่าไฟฐาน บวกกับค่าสีมูลค่าเพิ่ม และไปบวกกับค่าบริการ มันก็คือบิลค่าไฟที่มายังบ้านเราทุกคนนั่นเองคะ
และทีนี้ค่า FT ทำไมเขาต้องคำนวณกันทุกๆ 4 เดือนด้วยล่ะคะ
ก็เพราะว่าเชื้อเพลิงที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยราคามันมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการคำนวณทุกๆ 4 เดือนมันก็คือทำให้เห็นต้นทุนที่แท้จริงไงงั้นเดี๋ยวพาไปฟังผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานพูดเรื่องนี้กันค่ะทำไมค่าไฟต้องมีทั้งค่าไฟฐานและค่า FT คะ
ประเด็นแรกคือค่าไฟเนี่ยเราประมาณการไปล่วงหน้า 3-5 ปี มันก็จะมีค่าไฟฐานแล้วก็ค่า FT ค่าไฟฐานเป็นการประมาณการต้นทุนค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าและระบบส่งระบบจำหน่าย รวมทั้งรับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนด้วย มันก็จะเป็นอัตราคงที่อัตราหนึ่งนะครับในช่วง 5 ปี แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอัตราค่าใช้จ่ายต่างๆ อัตราค่าเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถประมาณการได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้ามันเบี่ยงเบนไปจากที่ประมาณการไว้ในค่าไฟฐานเนี่ยมันก็เลยตกมาที่ค่า FT
ค่า FT มันคืออะไรคะ
ค่า FT ก็คือค่าไฟฟ้าผันแปรนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฐาน เนื่องจากว่าในการทำค่าไฟฐานเราจะมีสมมติฐานหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่นค่าเชื้อเพลิง
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแก๊สธรรมชาติหรือถ่านหิน หรืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงไป ช่วงระยะ 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็ค่าเชื้อเพลิงเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็มาอยู่ที่ค่า FT ยกตัวอย่างเช่น ถ้าค่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันสูงกว่าที่เราประมาณการไว้เนี่ยนะค่า FT ก็ต้องมีการปรับสูงขึ้น แต่ว่าถ้าค่าเชื้อเพลิงต่ำกว่าที่เราประมาณการไว้ค่า FT ก็เป็นลบ หรืออัตราแลกเปลี่ยนก็เช่นเดียวกัน ถ้าค่าเงินบาทเราอ่อนค่าลง ก็จะทำให้ค่า FT สูงขึ้น เพราะว่าเราซื้อเชื้อเพลิงเป็นดอลลาร์ ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลง 1 บาทต่อดอลลาร์เนี่ย จะกระทบค่า FT ประมาณ 4-5 สตางค์
ค่ะ
ในทางตรงข้ามถ้าค่าเงินบาทแข็งขึ้นค่า FT ก็จะลดลง
ค่ะค่า FT เนี่ยเขาคำนวณกันปีละกี่ครั้งคะแล้วใครเป็นคนคำนวณค่า FT
ค่า FT เนี่ยคำนวณปีละ 3 ครั้งนะครับทุกๆ 4 เดือน คนที่คำนวณก็คือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือเราเรียกกันสั้นๆว่ากกพ.เป็นผู้คำนวณกกพ.ก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมา มีทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนด้วยมาช่วยกัน เพื่อให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายเลย
เกณฑ์ในการคำนวณ FT เป็นอย่างไรคะ
เกณฑ์ในการคำนวณแบ่งเป็น 2 เกณฑ์หลักๆจะปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในจะปัจจัยภายนอก เช่นแก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติเนี่ยขึ้นก็ FT ก็จะขึ้นด้วย นะครับ อีกตัวหนึ่งคืออัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
นะครับ ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนอ่อนค่าลงค่า FT ก็สูงขึ้น ถ้าแข็งค่าก็จะลดลงด้วย ปัจจัยที่ 2 คือปัจจัยภายในนะครับ ก็คือสัดส่วนในการผลิตไฟฟ้า ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยกฟผ.เนี่ยจะเป็นผู้คนสั่งเดินไฟฟ้าทั้งหมดเลย ก็เดินจากต้นทุนที่ถูกสุดไปยังต้นทุนที่แพงสุด FT เนี่ยเป็นนกลไกสำคัญในการปรับค่าไฟฟ้าเนี่ยให้ความเป็นธรรมทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้ใช้ไฟด้วย ค่าเชื้อเพลิงหรืออัตราแลกเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปจากค่าไฟฐาน ซึ่งผู้ผลิตไม่สามารถควบคุมได้ ยกตัวอย่างเช่น ค่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันสูงกว่าที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็ต้องมีการปรับสูงขึ้น ถ้าไม่ปรับผู้ผลิตก็อยู่ไม่ได้ ขณะเดียวกันถ้าค่าเชื้อเพลิงกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย ตรงกันข้ามค่าเชื้อเพลิงลงมาก็ต้องปรับลงให้ผู้บริโภคด้วย ไม่งั้นผู้ผลิตก็จะได้กำไรเกินไป เพราะนั้นก็เลยมีการปรับทุกๆ 4 เดือน
เข้าใจไหมวันดี
ก็เข้าใจนะคะว่าค่า FT เนี่ยสะท้อนต้นทุน
FT เนี่ยต้องบอกว่าถือเป็นกลไกสำคัญนะในการสร้างความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายผู้ใช้ไฟ แล้วก็ฝ่ายผู้ให้บริการก็คือการไฟฟ้า
นั้น FT ไม่ใช่ผู้ร้ายที่ปล้นเงินในกระเป๋าของเราไปอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกันนะ
ใช่เลย FT ไม่ใช่ผู้ร้ายค่ะ สนับสนุนรายการโดย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม SPCG ผู้บุกเบิกธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์รายแรกในอาเซียน โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิมท่านผู้ชมคะการฝึกอบรมทีมอำเภอทั้งประเทศนะคะที่มีนายอำเภอ 878 คนจากทุกอำเภอทั่วประเทศบวกภาคีเครือข่ายแล้วนะคะรวมๆกันก็เกือบ 9,000 คนค่ะเข้ามาฝึกอบรมนะคะการอบรมทำไปเพื่ออะไรแล้วสุดท้ายใครได้ประโยชน์จากโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืนมาคุยกับอธิบดีกรมการปกครองคุณแมนรัตน์ค่ะสวัสดีค่ะค่ะท่านอธิบดีคะปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อำเภอนำร่องนะคะก็นำร่องกันไปทุกจังหวัดมาจังหวัดละ 1อำเภอ
ครับ ถูกครับ
แต่พอมาปีนี้มาทุกอำเภอทั้งประเทศเลย
ใช่ครับ
ขยายผลแบบนี้เพราะอะไรคะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราต้องเรียกว่าทดลองหรือนำร่องนะครับในพื้นที่ทุกจังหวัดจังหวัดหนึ่งก็จะพิจารณาตัวอย่างที่จะนำร่องมาจังหวัดละ1อำเภอนะครับซึ่งหลังจากดำเนินการแล้วเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการปกครองซึ่งเป็นฝ่ายเลขาได้มีการประเมินผลแล้วก็มีบุคคลภายนอกมีภาคนักวิชาการแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยเนี่ย
ค่ะ
เราประเมินแล้วการดำเนินการในอำเภอนำร่องในปีที่ผ่านมาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นแนวทางทิศทางการทำงานที่จะให้ท่านนายอำเภอนะครับซึ่งได้ลงไปสร้างภาคีเครือข่ายสร้างทีมงานในการที่ทำงานกันบูรณาการกับทีมที่ยังไม่เป็นทางการนะครับพี่น้องประชาชนที่เป็นจิตอาสาเนี่ยได้ช่วยกันทำงานได้ช่วยกันไปค้นหาปัญหาของพี่น้องประชาชนและได้ไปคิดแนวทางที่จะแก้ไขซึ่งในปีนี้เนี่ยทางกรมการปกครองเนี่ยก็เลยพิจารณาว่าเราควรที่จะดำเนินการในทุกพื้นที่เลยนะครับใน
อืม
76 จังหวัดเนี่ยเรามี 878 อำเภอ
ค่ะ
เราก็จะขยายผลให้ครบในทุกจังหวัด
ทุกอำเภอต้องมาแล้ว
ใช่ครับ
กระแสในอำเภอเป็นยังไงบ้าง
ในระยะแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเราที่จะต้องดำเนินการในลักษณะการสร้างภาคีเครือข่ายด้วยหรือ
อืม
ตรงนี้เหมือนกับเป็นการสร้างวิธีการทำงานที่ทำให้ท่านนายอำเภอแล้วก็ข้าราชการในพื้นที่อำเภอตำบลเนี่ยได้ไปทำงานร่วมกับภาคีพี่น้องประชาชนในพื้นที่
อืม
ผมก็เชื่อมั่นนะฮะว่าท่านนายอำเภอแล้วก็ข้าราชการเขามีความ มุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อประชาชน เพื่อพัฒนาพื้นที่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เราก็ไป แนะนำจะเรียกว่าไปสร้างแรงบันดาลใจ ให้เขาทำงานโดยรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนหรือภาคีเครือข่ายในพื้นที่ให้มากขึ้นนะครับ วันนี้พอเราได้ทีมที่เป็นทีมจิตอาสา ซึ่งทีมนี้เขาจะยังคงอยู่ในพื้นที่ตลอดไปนะฮะ
ค่ะ
ข้าราชการต่างๆเนี่ยมันจะมีวาระอาจจะเกษียณอาจจะโยกย้าย
อืม
อาจจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งไป
ค่ะ
แต่ทีมนี้ซึ่งเขาเป็นทีมที่ได้มาร่วมคิดนะครับร่วมวางแผนกันเนี่ยวิธีที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่เนี่ยเขาน่าจะทราบได้ดี
เพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่
ใช่เขาอยู่ที่นั่นครับ
ในแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่เนี่ยโจทย์มันจะมีความเหมือนความต่างกันยังไงคะ
ผมเชื่อมั่นว่าคงมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็มีปัญหามีความต้องการของพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเมื่อระดมภาคีเข้ามาพูดคุยกันแล้วเนี่ยทุกคนจะทราบเรื่องราวปัญหาของตัวเอง
ที่ไม่เหมือนกัน
ที่ได้เข้ามาฝึกอบรมนะครับ5 วัน 4 คืนเนี่ย
ค่ะ
ที่ศูนย์พัฒนาชุมชนของกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยตรงนี้แหละเหมือนกับจะมาเป็นการมาสร้างความเข้าใจร่วมกันการสร้างวิธีการทำงานที่เป็นเหมือนเป็นคัมภีร์นะครับให้เรารู้ถึงแนวทางเบื้องต้น
อืม
ที่จะลงไปทำงาน วันนี้ทุกอำเภอนะครับนำกันบ้านนะปัญหาของพื้นที่มาด้วยนะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนด้วยนะครับและท่านอาจารย์และท่านที่ปรึกษาเขาจะแนะนำชี้แนะได้
ค่ะ อ๋ อ อืม
ซึ่งสามารถที่จะนำไปปรับใช้ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่า Project Brief หรือเป็นโครงการที่ต้องนำกลับไปทำให้ได้จริงตามที่มานำเสนอนะครับในตอนที่อบรมครั้งนี้ครับ
ค่ะ คือการมาอบรมครั้งนี้เนี่ยถ้าอำเภอไหนมีโจทย์ติดมือมาปรึกษามาหารือกัน
มีมาครับ ครับ
การลงพื้นที่กลับไปแก้ปัญหานี้มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับก็เหมือนกับไม่ต้องไปนับ1นับ2แล้ว
เออ
เราจะได้5 6 7 8แล้วแล้วก็จะไปทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับ
อืม กรมการปกครองเนี่ยยังมีบทบาทในการหนุนเสริมในอำเภออย่างไรบ้าง
คือในส่วนของกรมการปกครองเนี่ยเราก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในส่วนกลางเนี่ยลงไปให้คำแนะนำไปติดตามแล้วก็ไปสดับตับฟังดูซิว่ามีอะไรที่ยังต้องการการสนับสนุนจากส่วนกลางหรือไม่อย่างไรนะครับ
ถ้าปัญหาบอกว่าอำเภออาจจะบอกว่าเห็นภาพรวมหมดแล้วมีองค์คาพยพใหญ่มาช่วยกันแล้วแต่ถ้าขาดงบประมาณเนี่ย
ครับ ครับ ครับครับ
กรมสนับสนุนยังไงคะ
คือถ้าเป็นงบประมาณที่อยู่ในวงเงินที่ไม่มากนักทางท่านนายอำเภอนี้ก็อาจจะของงบประมาณจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือขอประสานของงบประมาณจากท้องถิ่นในพื้นที่หรือจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ดูแลทั้งจังหวัดคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้นะครับในบางกิจกรรมในบางโครงการ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะนำเข้าไว้ในแผนพัฒนาอำเภอก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปสู่แผนพัฒนาจังหวัดเพื่อจะของงบประมาณในปีต่อไปได้ถ้าเป็นโครงการที่อาจจะต้องใช้ความต่อเนื่องนะครับหรือโครงการที่ใช้งบประมาณสูงๆนะครับ แต่สุดท้ายเลยเนี่ยทางกรมการปกครองหรือทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยเรามีงบประมาณในบางส่วนนะครับที่จะสนับสนุนในการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะครับสามารถสนับสนุนได้ในปีงบประมาณในปีนี้ในทันทีในบางโครงการ
ขอให้มีใจในการทำงานร่วมกัน มีภาคีเครือข่ายที่จะมาร่วมกันทำงาน แล้วก็มีการปรึกษาหารือกัน
ครับ
เรื่องเงินเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่นักแต่เรื่องของพลังความร่วมมือเรื่องของจิตอาสานั่นคือสำคัญเลยทำกันมาปีนี้เป็นปีที่2แล้วเนี่ยเป้าหมายคืออะไร
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ เป้าหมายคือเราอยากให้การแก้ไขปัญหานะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรือปัญหาที่มันมีมายาวนานในพื้นที่ นำมาวางไว้
ค่ะ
นะครับเป็นแผนระยะสั้นเป็นแผนระยะยาว
อืม
อันไหนที่เราทำได้ก่อนเราทำอันไหนเราบูรณาการงบประมาณแผนงานโครงการในพื้นที่ได้เราทำและขณะเดียวกันเราก็จะสอดคล้องไว้ในแผนพัฒนาชุมชนแผนของอำเภอและถ้าสูงกว่านั้นก็คือเราเข้าไปเชื่อมโยงไว้ในแผนพัฒนาจังหวัดเพื่อของงบประมาณจากรัฐบาลในปีต่อๆไปปัญหาต่างๆความต้องการต่างๆของพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ
จะต้องได้รับการแก้ไขให้หมดสิ้นนะครับไปโดยเร็ว
คือฟังท่านอธิบดีบอกแบบนี้แล้วท่านผู้ชมคะเราจะเห็นว่าภาพของการแก้ปัญหาทั้งประเทศ
ครับ
มันขับเคลื่อนได้ด้วยทีมอำเภอ
ครับ
ต้องใช้คำว่าทีมนะคะเพราะมีภาคีเครือข่ายแล้วก็อำเภอทุกอำเภอที่กระจายไปทั่วประเทศตรงนั้นจะเห็นปัญหาเอาปัญหาสะท้อนขึ้นมาอย่างข้างบน
อำเภอครับ ครับ
สอดรับกับงบประมาณประเทศได้ด้วย
ต้องครับ ได้ครับ
วันนี้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นโอกาสหน้าท่านผู้ชมคะจะพาลงไปพื้นที่หลายๆจังหวัดเลยนะคะที่อำเภอนำร่องเนี่ยในปีที่แล้วไปสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนเห็นแล้วน่าปลื้มใจแทนชาวบ้านในชุมชนด้วยโอกาสหน้าพาไปชมกันนะคะวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีค่ะสวัสดีค่ะและท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะวันนี้ท่านอธิบดีและดิฉันลาไปพร้อมกันนะคะสวัสดีค่ะ
อมรินทร์ทีวี